สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนน้องๆปั้นดินน้ำมันกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วน้องๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะมาสอนในวันนี้ได้แก่ ดินน้ำมัน สีน้ำตาล สีดำ สีขาว สีส้ม เมื่อเตรียมดินน้ำมันให้พร้อมแล้ว เรามาเริ่มปั้นกันเลยนะครับ วันนี้จะสอนปั้นนกฮูกครับ อันดับแรกเราจะเริ่มปั้นส่วนที่เป็นลำตัวก่อน โดยปั้นดินน้ำมันสีน้ำตาล เป็นก้อนกลมๆ จากนั้นปั้นก้อนกลมๆอีกหนึ่งก้อนให้มีขนาดเล็กกว่า ตรงนี้เราจะใช้ทำส่วนหัวครับ หลังจากนั้นนำดินน้ำมันสีส้มมาปั้นเป็นก้อนกลมแล้วรีดให้แบน แปะตรงกลึงกลางของส่วนที่เป็นลำตัวครับ แล้วปั้นก้อนสีขาวๆ ขนาดไม่ต้องเท่ากันก็ได้ครับ แปะก้อนสีขาวเล็กๆนั้นลงที่ลำตัวบริเวณพื้นดินน้ำมันสีส้มได้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะมาปั้นปีกด้วยการนำดินน้ำมันสีส้มมาขึ้นรูปเป็นวงกลมก่อนนะครับ แล้วค่อยๆปั้นให้กลายเป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำ จากนั้นรีดให้แบน แล้วนำมาติดกับลำตัวเหมือนกับที่คุณครูติดนะครับ ตอนนี้ได้ลำตัวของนกฮูกแล้ว เราจะมาเริ่มปั้นส่วนที่เป็นศีรษะนกฮูกกันนะครับ อันดับแรกนำดินน้ำมันสีขาว มาปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดเท่าๆกัน รีดให้แบนแล้วแปะลงไปนำดินน้ำมันสีส้ม มาบีบให้แหลมๆคล้ายๆกับลักษณะของปากนกครับ แล้วนำไปแปะระหว่างดวงตาทั้งสองดวง จากนั้นให้น้องๆปั้นก้อนกลมๆด้วยดินน้ำมันสีดำ แต่ต้องปั้นให้ก้อนขนาดเล็กกว่าสีขาวนะครับ รีดให้แบนแล้วนำมาแปะลงบนพื้นสีขาว และปั้นก้อนสีขาวเล็กๆเพื่อทำลูกตาให้กับนกฮูกอีกสองดวงครับ สุดท้ายตกแต่งด้วยการนำดินน้ำมันสีดำมาปั้นคล้ายๆกับหยดน้ำนะครับ แล้วนำมาตกแต่งบริเวณส่วนหัวของนกฮูก เท่านี้เราก็ได้นกฮูกแล้วครับ น้องๆอาจใช้ดินน้ำมันสีอื่นในการปั้นก็ได้ ใครที่ปั้นแล้วลองส่งผลงานลงมาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ในคราวหน้าพี่ๆก็จะมีการปั้นอื่นๆมาสาธิตให้น้องๆชม ขอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ